อืมเอาปิ๊กบ้านล่ะฮะอุ้มไอติมปิ๊กบ้านนะ อุ้มดีๆอุ้มดีๆอุ้มไอติมดีๆ อืม ไป ไปติมกว้างๆบน วางเลยก็ก้อยวาง ก้อยวางไอติมไหม อืมวางไอติมลงอ่าโอเค อ่าบอกไอติมนั่งบอกไอติมนั่ง อ่านั่งไอติมไหม นั่งไอติมไหมไปนั่งใกล้ๆไอติมอ่ะ ไปนั่งใกล้ๆไอติมอ่ะอะไร เออเออเออไอติมหนีแล้วเว้ยไอติมหนีแล้วเว้ย ไอติมหนีเว้ย เนี่ยอุ้มไหมอุ้มไอติมไหม เออ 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 ไอติมหนีเว้ย ไอติมหนีเว้ย ไอติมหมีหนีเว้ย อืม นี่ นี่ อืม บอกไหมบอกไอติมออกไหม ติมมา ไอติมมาเนี่ยอืม ติมออกมาอืม ติมออกมา ติมมา มานี่แล้วมานี่แล้วติมออกมาไปแล้ว ก็ก้อยอุ้มมัน อืมก้อยอุ้มไอติม เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม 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 ไอติมมันลบอ่ะ ไอติมมาแล้วไอติมมาแล้ว อืม อืม มาอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มไอติมเร็ว อุ้มไอติมเร็ว ไหนล่ะ เบอร์ไอติมนั่งเหรอ อืมไปไปเลยปุ้นไปเลยปุ้น มาทางเพมาทางเพ โอ้โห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  ไปขว้างไอติมอย่างนั้นมันก็เจ็บอ่ะกะ มันก็เจ็บมันก็หนีอะให้เนาะ อืมมันเจ็บมันก็หนีอะกะขว้างมาล่ะ มาตีมา ตีมาตีมา เนี่ยเข้าไปมันละ ลบมันละมาแล้วมาแล้วตีมอยู่นี่เร็ว เร็วตีมอยู่เนี่ยมาเร็ว เฮ้ย เฟรม ตีมอยู่เนี่ยมาเร็ว เล่นอย่างไปเรื่อยอย่างละ เล่นอย่างไปเรื่อยอย่างละไปเลยไอติมไปไหน ติมไปไหน ติมไปไหน ไปไปเล่นกับตีมมา ตีมมาตีมมา
หันรถไอติมมาแบบที่กูเสือนี่มาอยู่จังหวัด
มาขวายหน่อย อืม อืม เนี่ยไปละไปละไอติมไปละไอติมไปละบุญไอติมไปละบุญละ อืมไอติมไปละบุญละ อืมอืมเอออืม อืม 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 ติมบุญละอืม อืม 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 อืมเจ๋เจ๋อะ เจ๋เจ๋ติมอ่ะ อืมเจ๋ติมอ่ะ อืมเจ๋เจ๋ติมอ่ะ อืม <laughs> ชอบชอบไอติมเออ อืม เนี่ยมาละมาละไอติมผมมาละ อืมอืม อืมอืม อืมอืมเนี่ยตีมาแล้วตีมาแล้วไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนตีมาแล้วไปไหนไปไหนตีมาแล้ว ตีมาแล้วตีมาแล้วเร็ว ตีมาแล้วตีมาแล้ว อืมตีมาแล้วตีมาแล้ว ตีมาแล้ว เล่นอย่างกันเนี่ยฮะ เล่นอย่างกันบีมเนี่ย อืม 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 เล่นอย่างไรเนี่ยอืม เล่นอย่างไร มาแล้วตีมาแล้วตีมาแล้วเร็ว ไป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 เอาตีมเร็ว ไปเอาตีมมา เอาไปเอาตีมมาบีมเอาตีมมา อืมเอาตีมมา อืมนี่นี่นี่ อ่าไอติมเนี่ยออมสิน อ่าไอติมเครื่องบิน เครื่องบินก็มานี่ อืม อืมอืม อืม ระวังระวังอืม เฮ้ยระวังระวังระวัง อืมอืม
โอ้โอ้โอ้นี่ป่าก็ดังนี่ไหนนะแก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยี่ยิ้มหวานยิ้มหวาน นี่บิมบิมยิ้มหวาน แหมยิ้มหวานบิมบิม ไปไปห้องเฟรมมาปะบิมห้องเฟรมมา อ่าเฟรมนะ เฟรมมาเนี่ยเตะบอลกันเนี่ย เฟรมมาเตะบอลกัน ไปว่าบีมไปพูดแล้วไปดูเหรอ ไปดูบีมเหรอ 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 อืม มาดูบีมมั้งเหรอบีมเล่นสะพานลื่นมาแล้ว บีมกับออมสินเล่นสะพานลื่นมาแล้วอืม บีมกับออมสินเล่นสะพานลื่นมาแล้วไป ไปไปเล่นไปเล่นกับบีมบน
การบ้านเขาขายเฟอร์นิเจอร์
อืม
มันบวก ออมชอบดู ออมชอบดู
ชอบเล่นกล้องเหรอ
เวลาถ่ายเสร็จตัวเองต้องขอดูก่อน
อืม นั่นแหละไปเล่นเฟรม เฟรมไปเล่นสะพานลื่นกับบีมอ่ะ เฟรม แม่นบีมเล่นสะพานลื่นนั่น ไป ไปเล่นสะพานลื่นกับพี่บีมพี่ละมัดไป
อย่ายืนลูกอย่ายืน
เฟรม หวานยิ้มหวานนะพี่ละมัดอ่ายิ้มหน่อยมองกล้อง ตามองกล้อง ตามองกล้อง
หันบ้านนี่เอา
ยิ้มหน่อย
น้อม
อ่าพี่ละมัดนะพี่ละมัดนั่งตัว อ่าพี่ละมัดนั่งตัวอ่านั่งตัวพี่ละมัด อืมพี่ละมัดนั่งตัว
สอนส่งรายเดือน
เรียกพี่ละมัดตัว
จะให้เติมหาบ้านหน่อย
ไปไหนพี่ละมัดอ่ะ อืมพี่ละมัดไป ไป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 ซ้อนรถพี่ละมัดไปพี่ละมัดพี่ละมัดปั่นรถแล้วเอาให้เฟรมซ้อนไป
สักคนเลย
อืม
ฉันน้อยยังไม่ได้โต๊ะบ้าน
มา
บ้าน
ซ้อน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  แฮะแฮะเฮ้เฮ้เฮ้ซ้อนซ้อนซ้อน
จะไปแล้ว
มาพี่ละมัดจะไปแล้วฮะไปเร็ว อืมมา อืม
โอ๊ย
อืม อืม
จับอะไรไว้นะ
อืมอ่ะกอดอ่ะไปไปเลย เลย อืมไปเลย
ไป
อืมไปเลย อืม กอดแน่นๆกอดพี่ละมัดแน่นๆ ไปเลยไปเลย
บ้า
อืมไปเลย อืมกอดพี่ละมัดแน่นๆเลยอ่า
บ้า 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 ดูสิ มีใครอยู่ข้างหลังด้วย
เลยมาเลย ตรงมาเลย
ต่อไปต่อไป
ตรงมาเลยเก่งตรงมาเลย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย เก่งยิ้มหวานด้วยคนซ้อนอ่ะคนซ้อนอ่ะ คนซ้อนยิ้มหวานด้วยคนซ้อน อ้าวอ้าวคนซ้อนอย่างไรนะ อ้าวคนซ้อนจะลงล่ะ นั่งต่อนั่งต่อคนซ้อนนั่งต่อ นั่งต่อคนซ้อนนั่งต่อ เอา เอาเลยคนซ้อนมานั่งแล้ว คนซ้อนยุ่งละ คนซ้อนยุ่งละ คนซ้อนมันยุ่งละ อืม